ท่านผู้ชมครับ ท้องฟ้าวันนี้ครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานไว้เวลา สิบหกนาฬิกา เศษๆครับ นี่แสดงว่า เริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว นะครับ สิ่งที่จะต้องกระทำเลยณวันนี้ หลังจากที่แล้งมาหนักๆ ก็คงจะต้อง ไปดูกันนะครับ ว่าตาหวังจะทำอะไร สิ่งที่จะต้องกระทำครับ ท่านผู้ชม ลองย้อนกลับไปดูที่ คลิปผ่านๆมาครับสแลนที่ว่านี้ เป็นสแลนที่ลงผักชีไว้นะครับ ซึ่งดูซิว่า เราจะมาเปิดโฉมของเขาดูว่า ใต้สแลนนี้จะยังเหลือไหม นะครับ เผยโฉมแล้วครับ อ้าว ยังมีอยู่ครับ ยังเหลืออยู่ ผักชีนะครับ รอดได้ครับ อ่ะ เราจะต้องมารื้อเก็บหญ้าออกให้เขา เคลียร์ให้เขา ให้เขาหายใจแล้วให้เขาเติบโต สู้กับฝนเราต่อไปครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ โอ้ย พอดีกำลังว่าจะลงมือทำครับ ท่านผู้ชม ดูขึ้นไปท้องฟ้านะตอนนี้เลยครับ นี่ครับ สงสัยจะ ต้องรีบ เข้าที่พักแล้วครับ มาแล้วครับ มืดมาเลย ครับ ไปก่อนแล้วครับ ก่อนที่ฝนจะลง มาดูมุมหนึ่งครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ แต่ขอว่าอย่าให้ลมมาแรงนักเลย ฝนมาได้ครับ ตกให้เต็มสระเลย แป๊บเดียวครับท่านผู้ชม ถ่ายภาพไม่ทัน
กิ่งมันฉีก
กิ่งฉีกลงมาครับ
คือเราไม่ได้เอาลูกมันออกอะเนาะ
อืม ลูกมันหนักด้วยละ
ตอนแรกเราไม่ได้สอยออก
อืม ก็ หลายลูกเลย เป็น
ปิวลูก
ฮะ
ขายยังลูก มันลม
โอ้
กิ่งมันเปิดหมดเนาะ
นี่ด้วยครับ ไปโน่นเลย โอ้ แรงแรงแรง ถือว่าแรงในรอบปีเลยล่ะ เอา ไม่เป็นไรครับ อยู่ข้างบนครับท่านผู้ชม
ลมแรง มากกิ่งหัก
จะลองไฟดูไหมไฟ ดับหรือเปล่า
อืม
ต้องใช้เลื่อยแล้วล่ะ
อืม
ติดด้วยนะจ๊ะ ไปดูสิเนี่ยว่ามันกี่ลูก
ตรงนี้ตรงนี้สุก
เออ
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบกว่าลูก โอ้โห นี่แหละครับท่านผู้ชม
หาอะไรลูก
มันถึงได้
ปลา
หนักด้วยแล้วก็ลมมาด้วย
ใช่นี่นี่ลอง
ยังเหลืออยู่บนต้นอีกไม่ไม่เกิน
อ่อน หาช้อนเลยช้อนนู่น
สิบลูก <laughs> จนป่านนี้ฝนก็ยังไม่ลงนะครับท่านผู้ชม
ลมมาก่อน
ลมมาก่อน ถ้าลมมาแรงๆนี้ฝนมักจะ หายไป
ปลา
ลงมาปอแปะปอแปะเท่านั้นเอง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ จะทำยังไงดีล่ะตอนเนี้ย
น้ำซอส
ก็คงจะต้องเอาไปบ่มนะครับ ลูกไหนที่ ไปตลาดได้ก็จะไป เอาบุญรอด สำรวจอะไร